การระลึกชอบเป็นอย่างไร สาธุชนพุทธบริษัท พึงระลึกถึง การเจริญสติ การเจริญสัมมาสติ การเจริญสติปัฏฐานสี่ พิจารณาเห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนา เห็นจิตในจิต เห็นธรรมในธรรม อยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ ถอนความพอใจและไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ดังนี้แล ขอเจริญธรรม